ครับนี่เป็นเนื้อพระของสมเด็จ ปกโพนะครับ เป็นพระวังหน้านะครับ เกศบัวตูมครับผม ปกโพเกศบัวตูมนะครับ โพเก้าแปดนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะนะครับ ของวังหน้านะครับ ท่านดูสิครับดูการหล่อนะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ หรือที่เรียกว่าเนื้อนวโลหะนะครับ ประกอบด้วยแร่ธาตุเก้าชนิดนะครับ หมักทองคำนะครับ ท่านที่ เป็น ท่านที่ ศึกษาพระสมเด็จอยู่ก็คงจะทราบนะครับนี่เกศบัวตูมนะครับ นี่เป็นเนื้อพระโลหะนะครับ ดูด้านหน้านะครับต่อไปดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเร็วหน่อยนะครับ อ่าด้านหลังเนี่ยครับเห็นไหมครับ ขาวๆเนี่ยจะเป็นเงินนะครับหรือประหลอดนะครับหรือเนื้อตะกั่วก็ได้ครับ แล้วก็มีมีของเนื้อทองด้วยนะครับ ดูนะครับ พอท้ายๆนี่ก็จะกระจัดกระจายนะครับ ทีนี้ไปดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหลวงพ่อเดิมนะครับ ดูด้านหน้าครับ นะครับ จำไว้นะครับจำไว้นะครับแต่ท่านจะขึ้นเป็นเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกับหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับเหมือนกันครับหลวงพ่อเดิม นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ทองอลามเลยไหมครับหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้ นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านก็ชัดมากเลยนะครับ ดูครับ มีด้านหน้านะครับอันนี้ พิมพ์ฐานสูงนะครับจมูกฝรั่งหน้าฝรั่งนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นะครับองค์นี้น่าจะแก่ทองนะครับ น่าจะแก่ทองมากๆเลยนะครับ ชมนะครับเห็นไหมครับ อ่าแล้วนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบเปรียบเทียบเอาด้านหลัง เปรียบเทียบกับองค์องค์กับพระอ่าเนี่ยครับ นะครับ ท่านถูกแสงเห็นไหมครับ นะครับ ท่านจะใกล้เคียงกันมากนะครับเอาตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า นะครับด้านหน้าครับ พอดีท่านต้องเดี๋ยวด้านหน้านะครับ โอ้ยโทษครับ ขอโทษครับหลวงพ่อเห็นไหมครับ นะครับผิวท่านใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูดิครับ นะครับ นะครับ ด้านหน้านะครับเนี่ยครับผิวท่านใกล้เคียงกันมากนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเลยนะครับเจาะลึกเลย เจาะลึกเลยเอา พระสมเด็จก่อนนะครับ เจาะลึกกันเลยนะครับ นะครับอย่าเพิ่งดับนะครับ แหม ต้องขยับเมาส์บ่อยๆ จะได้ไม่ดับนะครับ เนี่ยครับ เจาะลึกเลยขยายใหญ่เลยครับ เห็นไหมครับ เห็นเกล็ดอะไรไหมครับ นี่เป็นพระสมเด็จนะครับ แซลไคเอ้ยแคลไซต์หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับ เอาดูนะครับ องค์นี้สร้างขึ้นมาก่อนนะครับ คือเราจะมาศึกษาเรื่องเนื้อทองคำกันนะครับ นี่ครับดูทองครับว่าใกล้ท่านใกล้เคียงกันหรือเปล่าครับ เอาไปไหนละ นะครับ ผมโฟกัสอ่าสะท้อน ไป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  นี่เป็นชาติแดงนะครับ ไป เป็นไงครับเนื้อทองไหมครับทองนะครับเนี่ย องค์นี้ก็แก่ทองเหมือนกันนะครับ ต้องไปแยกโลหะครับอย่างที่ต้องไปเข้าเครื่องแยกโลหะครับ เครื่องเซนนะครับ เนี่ยครับ ดูครับนี่ผมเจาะลึกนะครับขององค์ พระสมเด็จ จีนปกโพนะครับ ท่านจะสร้างก่อนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับสร้างพศไหน แต่สองสี่กว่าอยู่แล้วแหละ จะมีสองจะมีสามยุคนะครับจะมีสองสี่ศูนย์แปด นะครับ กุวังหน้านะครับพิมพ์สมเด็จเนี่ย พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยก็มีสองสี่ศูนย์แปด สองสี่หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองสี่ห้าหนึ่งครับ ผมไม่รู้ว่าท่านอยู่ในยุคไหนนะครับองค์เนี้ย แต่สร้างก่อนของหลวง พ่อเดิมแน่นอนครับ เพราะมีการลงชาติ ลงชาติลงรัก นะครับสมัยยุค รอสี่รอห้าครับ เป็นกุวังหน้านะครับ เห็นไหมครับเนื้อทองนะครับ ชัดเจนนะครับต่อไปดูหลวงพ่อเดิมบ้างครับ เจาะลึกหลวงพ่อเดิมนะครับ ขยับก่อนเดี๋ยวดับ เจาะลึกหลวงพ่อเดิมนะครับ มา หลวงพ่อครับขออนุญาตครับ อ่านะครับเป็นไงครับเนื้อ นะครับ เนื้อใกล้เคียงกันมากเลยครับส่วนผสมน่าจะคล้ายคลึงกันนะครับ สูตรตำราโบราณ สัดส่วนของแร่ นี่ก็ขยายใหญ่นะครับเจาะทะลุกันกันไปเลย มีทองแดงนะครับมีเงิน ตะกั่วดีบุก แล้วก็ทองนะครับ ก็ทองคำนะครับ ขอโฟกัสนะครับ เนี่ยครับ กระแสทองนะครับ วาวนี่นะครับ นะครับชัดเจนนะครับ ดำๆนั้นน่าจะเป็นทองแดงหรือเป็นเงินนะครับ นี่ครับไล่ไปเลย ตรงนี้ก็น่าจะแกะทองนะครับ อ้าวมาดูด้าน ด้านหลังด้านหลังครับด้านหลัง ชัดเจนนะครับ ก็ ฟันธงไม่ได้เลยว่า หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกเนี่ย เป็นเนื้อนวโลหะหรือเนื้อสำริด เก้าชนิด ที่มีส่วนผสมทองคำ มาก ตามสูตรนะครับที่ผมได้พูดให้ฟัง ถ้าชั่งเป็นบาทก็ ในสูตรแต่ละสูตรนี่ก็ ทองคำจะหนักกว่าเขาหมด แล้วก็ตามด้วยเงินก็ตามด้วยทองแดงแล้วก็ไล่ไปครับ ปลอดสังกะสี อะไร เหล็ก นะครับ เนี่ยครับเนื้อทองครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับองค์นี้ ขาวๆนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ องค์นี้เนื้อทองเยอะมากครับ โอเคนะครับ อ่า ทีนี้ก็มา เอามาไล่ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ กับสมเด็จนะครับ อ่าอันนี้องค์นี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับต่อไปก็จะขยับไป เป็นของพระสมเด็จนะครับ ต้องโฟกัสใหม่นะครับเพราะว่าท่าน สูงต่ำไม่เท่ากัน สังเกตนะครับถ้าเกิดเป็นของสมเด็จจะมีชาติแดงติดนะครับ เป็นไงครับชัดเจนไหมครับ ดูดีๆครับ นะครับเนื้อเหมือนกันมากเลยนะครับ อ่า เอามาหลวงพ่อเดิม ต้องโฟกัสใหม่นะครับเพราะว่า เนี่ยครับ ใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ ด้านหน้ามั่งด้านหน้ามั่งครับ ด้านหน้ามั่งครับ อุ้ย ต้องโฟกัสกันใหม่ครับ อ่า นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับอันนี้พระสมเด็จนะครับจะมีชาติแดงและลักดำอยู่นะครับ เนื้อจัดจ้ามาก เดี๋ยวขอขอเบาไฟหน่อย นี่ดีกว่า โฟกัส นี่นะครับ เอามาเปรียบเทียบหลวงพ่อเดิม อันนี้หลวงพ่อเดิมครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ หลวงพ่อเดิม สมเด็จ หลวงพ่อเดิม สมเด็จ โอเคนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ซึ่งท่านมั่นใจได้นะครับ ถ้าถ้าเกิดจะออกจะมีพระเลียนแบบ หรือล้อพิมพ์เนี่ยผมว่าต้องคิดมากนะฮะ โอ้ดูนะครับมีแคลไซต์ด้วยครับผมไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะครับ เห็นไหมครับขาวๆนะครับ นะครับเนี่ยครับ มีการงอกของแคลไซต์ด้วยนะครับ อาจจะงอกจากดินก็ได้ครับ เกาะผิวโลหะเลยครับ ครับพระที่ท่านอยู่ใน ในกุในกรุนะครับมีดินมีอะไรเนี่ยด้วยนะครับแต่แต่องค์สมเด็จนี่ไม่ได้อยู่นะครับ <laughs> องค์สมเด็จนี่เป็นพระสายวังนะครับ แต่ก็มีนะครับแคลไซต์เกิดขึ้นก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี อาจจะเกิดจาก ลักษณ์หรือชาติก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเนื้อครับ องค์นี้ท่านสร้างก่อนนะครับท่านสร้างก่อน ดูนะครับเนื้อเหมือนกันมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะเนื้อจะ เหนอะ ไม่ตึง ย่นยุบย่น นุ่ม เป็นปุยนะฮะเหมือนกันไหมครับดูสิครับกับหลวงพ่อเดิมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ผิวเห็นไหมครับผิว นะครับ อ่า หวังว่าก็ คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมโอ้ยโทษทีครับ เดี๋ยวขอเปรียบเทียบหน่อย นะครับก็ช่วยช่วย ขอโฟกัสหน่อยนะครับโทษทีที่มืด นะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้กล้องไม่นิ่งครับโทษทีนะครับ นิดนึงนิดนึงนิดนึง นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านนะครับ ให้ท่านเชื่อเชื่อมั่นได้เลยครับนี่คือ พระ กรุ หลวงพ่อเดิมวัด พนมรอกเป็นพระ หล่อโบราณ หล่อด้วย เนื้อสำริดหรือเนื้อนวโลหะ หรือเนื้อทองผสมนะครับ ซึ่ง ในยุคนั้น จะเป็น สูตรโบราณอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับการหล่อพระนะครับ ก็หวังว่าคงท่านคงจะได้รับ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ